เรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะ ว่าเราจะมีความโชคดีอะไรบ้าง ให้ไพ่บอกมาจะมีความโชคดีอะไรเข้ามาบ้างนะจ๊ะ ใบแรก โอ้ จะมีความโชคดี จะมีคนนำข่าวดีมาบอก จะมีคนมาติดต่อสื่อสารกับเราหรือเข้ามาหาเรา ด้วยความจริงใจมิตรไมตรี เขาจะเป็นคนที่ ละเมียดละไมสุขุมนะคะ ถ้าถ้าถ้าเป็นผู้ชาย เขาก็จะมีความละเมียดละไมสุขุมนุ่มนวลสุภาพอ่อนโยนนะคะ เข้ามา สื่อสารติดต่อกับเรา ไม่รู้ในทางใดบ้างเนาะเราเรามาดูกันอีกใบใบเดียวยังไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร แต่รู้ได้ว่า ถือถ้วยมาเนี่ย อัศวินถือถ้วยมาเนี่ยต้องมีข่าวดีแน่นอน เขาจะนำพาข่าวดีอะไรมาให้ ลองดูอีกนะคะ นี่ก็คือเป็นความข่าวดีนะจ๊ะ จะมีอะไรดีๆ มีความโชคดีอะไรเข้ามาอีกคะ โอ้ มีการเดินทางทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ต้องเดินทางนะคะ ถึงจะมีความโชคดีเข้ามา เออ หน้าไพ่มันออกมาอย่างเงี้ย ต้องมีการเดินทางแล้วล่ะเนาะ ชาริออต ก็ อันนี้ก็คือการเดินทางออก ไปทำงาน ใครบางคนนะคะ อาจจะต้องออกไปทำงานจากบ้าน ย้ายที่ทำมาหากิน หรือใครบางคนอาจจะ ไปทำงานต่างประเทศได้นะคะ เออ ต่างชาติต่างภาษา หรือเรา หรือคุณ ใครบางคนนะคะ อาจจะมีชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่มาติดต่อสื่อสารพัวพันกัน มาทักมาทายมาจีบกันอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรียนอะไรก็เป็นได้หลายอย่างเนาะ ดูกันต่อไป ว่าจะมีความโชคดีอะไรเข้ามาอีก ใครที่กำลังทำเขาเรียกเรื่องอะไร ยื่นเรื่องวีซ่าไปต่างประเทศอะไรเนี่ย อาจจะ สำเร็จนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่า ไพ่มีเดินทาง มีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติได้นะคะ จะมีความโชคดีอะไรอีกนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาด้วย โอ้ ความโชคดี ใครบางคน ก็ ถ้าเรื่องพูดเรื่องงานเนาะ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งแหละ เออ ควีนไม้เท้านั่งอยู่บัลลังก์ต่างแบบ มีความ สง่างามอะ ฐานะการงานนี้ได้เลื่อนยศได้เริ่มตำแหน่งแน่นอน หรือถ้าจะมีใครมาติดต่อสื่อสารกับเราเนี่ยตาม สองใบนี้ออกมาเนี่ย แม้แต่ใบนี้เองก็ยืนยันนะคะว่าจะมีคนดีมีน้ำใจมาหยิบยื่นสิ่งดีๆไม่ว่าจะแนะนำเรื่องการงานทำธุรกิจการเดินทางใดๆต่างๆนะคะก็จะมีคนที่จะมา support มาแนะนำให้คำแนะนำนะคะ ใบต่อไปอะไรอีกนะโอ้ไพ่ บุคคลทั้งนั้นเลย จะมีความโชคดีอะไรอีกคะ โอ้ สิ่งที่คุณหวังคุณรอคอยจะเป็นจริงแล้วนะคะ เจ็ดเหรียญ สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณได้สร้างได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าการเดินทางการเดินทางออกไปทำงานข้างนอกหรือติดต่อสื่อสารธุรกิจอะไรเอาไว้นะคะ จะเป็นผลสำเร็จดังที่รอคอยนะคะ นี่ไพ่เจ็ดเหรียญรอคอย รอคอยเป็นผล กำลังจะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาแล้วนี่คือความโชคดีนะคะ จะมีความโชคดีอะไรอีก อย่างนี้ไม่ถนัดเลยจะมีความโชคดีอะไรอีกแขนมันชนกับโต๊ะชนกับขากล้องอ่ะมันก็เลยแบบสับไพ่ไม่ถนัด มีความโชคดีอะไรอีก ขอให้ไพ่ออกมายืนยันด้วยนะจ๊ะโอ้ <laughs> บางที โชคดีก็มาพร้อมกับ เขาเรียกอะไรทุกขลาภ หรือว่าเรา จะต้องผ่านศึก ผ่านวาระ สิ่งที่อึดอัดคับข้องหมองใจเนาะ มันเป็นสภาวะแบบว่าไปไหนก็ไม่ได้อะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เออ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะเพราะมันเป็น มันเป็นอดีตอ่ะ มันเป็น อดีตที่ สิ่งแวดล้อม อาจจะไม่ใช่ตัวเรานะอาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดเรา ที่จะมาตาม ที่จะมาขอความช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าอันนี้มันมันเป็น อดีตที่ผ่านมาน่ะผ่านมาที่นานแล้วน่ะคุณจะอยู่ในสภาวะนี้หรือว่าคนใกล้ชิดน่ะ จะเป็นอะไรที่ อึดอัดคับข้องใจ สิ่งที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่อง ความรักเรื่อง ครอบครัวเรื่องอะไรเนาะ ที่เหมือนเหมือนอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวเหมือนไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ไปอ่ะ อันเนี้ยคืออดีตที่ผ่านมาแล้วแต่คุณพ้นสภาวะนั้นมาแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะติดต่อสื่อสารกับอะไรกับใครเนาะ ผลสำเร็จสิ่งที่หวังน่ะกำลังมากำลังตามมาแล้วกำลังสิ่งที่รอคอยสิ่งที่คุณวางรากฐานเอาไว้น่ะ คือกำลังจะ เห็นผลเป็นเหตุเป็นผลขึ้นมาแล้วนะคะ มีความโชคดีอะไรอีกนะขอให้ไพ่เปิดออกมาด้วยความแม่นยำด้วยเถอะ อืม พูดไม่ขาดคำด้วยความแม่นยำ ต่อไปนี้ ต่อไปจากนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะจะเป็นผล Justice Justice คือพลังงาน ของความยุติธรรม พลังงานแห่งความกระตือรือร้น พลังงาน ที่มีความยุติธรรมให้อ่ะอืมต่อไปเนี้ย คุณจะได้รับสิ่งดีๆจะได้รับสิ่งที่ เคยทำอะไรไว้สิ่งนั้นก็จะกลับมาหาเราด้วยความยุติธรรมนะไม่ต้องกลัว คุณติดต่ออะไรไว้สื่อสารอะไรไว้คาดหวังอะไรไว้ที่เราปฏิบัติมาน่ะ มันจะเป็นผล ต่อจากนี้ นับจากวันนี้นะคุณจะได้รับความยุติธรรมมาสิ่งที่คุณทำเอาไว้มุ่งหวังเอาไว้เนาะ นั่นแหละคือความโชคดีที่สุดแล้วที่เราคาดหวังที่เราอุตส่าห์มานะทำเอาไว้ มันจะตามเข้ามาแล้ว เอ๊ะช่วงนี้ไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายพูดอะไรก็ไม่ค่อยออกแต่อยากทำคลิปอะ ทนทนฟังเอาหน่อยนะคะ จะมีความโชคดีอะไรเข้ามาอีกนะจ๊ะขอให้ไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำด้วย โอ้ อัศวินดาบ อัศวินดาบคืออะไร อัศวินดาบคืออะไร ใครบางคน หรือ ตัวเราที่เคยมีปัญหา ที่มีปัญหามาหมักหมมมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างไวเลยแหละ เออ ปัญหาอะไรต่างๆที่ ที่มันเคยหมักหมมเอาไว้ ที่มันเป็นปมเอาไว้น่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป จะมีใครบางคน มาแนะนำเรามาช่วยแก้ไขเรา มีความ ยุติธรรมให้เราแน่นอนเนาะ เนี่ยคือความยุติธรรมละ สิ่งที่มีปัญหาที่ค้างคาใจเอาไว้ ไม่ว่าปมอะไรก็ตามแต่นะ มันจะเคลียร์ได้ เคลียร์สำเร็จในเร็ววัน จะมีความโชคดีอะไรอีกนะ ขอให้ไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำด้วยนะจ๊ะ โอ้ คุณเยียวยาตัวเองได้สำเร็จ ทุกปัญหาเยียวยาได้ด้วยตัวเอง เดอะสตาร์มาแล้ว ต่อจากนี้ไป ทุกปัญหาทุกปมที่ค้างคาใจ แม้แต่ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาก็ตาม คุณจะได้รับการแก้ไขการเยียวยา จะลุล่วงผ่านไปด้วยดี ยืนยันด้วยพลังงานของเดอะสตาร์ เนี่ยคือความโชคดีโดดเด่นมาเลยนะ เดอะสตาร์โดดเด่น เยียวยา ความหมายหนึ่งก็คือการเยียวยาที่เจ็บป่วย ที่เจ็บป่วยนะ ที่ป่วยไข้ก็จะหาย นี่คือพลังงานแห่งการเยียวยาเดอะสตาร์และก็โดดเด่นไปในตัว จะมีอะไรเข้ามาอีกคะ ขอให้ไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำด้วยเถิด มีความโชคดีอะไรเข้ามาอีก ขอให้ไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำด้วยเถิดนะจ๊ะ อืม ยังไงคุณก็มีปัญหาค้างคาใจในการ ต่อสู้ของคุณนั่นแหละเนาะ ต่อสู้ถึงจะหนักถึงจะเหนื่อย แต่ยังไงมันก็ผ่านไปนะเออพลังงานเจ็ดไม้เท้า คือพลังงาน ที่ต้องต่อสู้ แต่ที่ที่ที่ต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ต่อสู้ด้วยกายภาพนะ คุณต่อสู้ในใจตัวเองอะ่ะ เออ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ในใจตัวเองนะที่คุณไม่ยอมละไม่ยอมคลาย ค้างคาใจเอาไว้น่ะ แต่ต่อจากนี้ไปนะ จะ คุณจะค่อยๆวาง ค่อยๆละได้ ค่อยๆคลายลงได้เนาะ คุณเยียวยาตัวเองได้แล้ว ดูจากเดอะสตาร์เนี่ย เยียวยาตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ คือการต่อสู้มันเป็นปัญหาแค่ในใจอ่ะ มันไม่ได้ปัญหาอะไรหนักใหญ่เลย ปัญหา ทางใจของเรา จะมีความโชคดีก็คือความโชคดีที่เราปล่อยได้คลายได้นั่นแหละคือความโชคดีแล้วโชคดีสูงสุดที่เรารู้จักละรู้จักวางรู้ เออเราไม่ยึดเอาไว้เป็นครอบงำติดใจเราให้มองให้หมุนเนาะ ขอบทสรุปละกัน จะมีอะไรเข้ามาเป็นความโชคดีคะในเร็วๆนี้ ความคิด วิตกกังวลเหรอ มันก็เป็นแค่ความวิตกกังวลนะเอาวิตกกังวลเรื่องอะไรอ่ะมีปัญหาค้างคาใจอะไร เดี๋ยวขอ ยืนยันเนาะ ขอถามไพ่หน่อย มีปัญหาวิตกกังวลอะไรขอไพ่ยืนยันหน่อยนะจ๊ะ ขอความยืนยันหน่อยจะมีความโชคดีอะไรเข้ามาบ้างแล้วขอไพ่ยืนยันออกมาด้วยนะจ๊ะ โอ้ปัญหางานเหรอ ปัญหางานหนักงานเหนื่อยเหรอ เออดีแล้วที่มีงานทำนะคะ งาน สารทิศเลยโถมเข้ามาเลยไม่ได้ทำงานอย่างเดียวอ่ะคุณทำงานหลายอย่างก็เลยมีความคิดความเครียดวิตกกังวลในใจเพราะการทำงานหลายอย่าง แต่ยังไงเนาะมันก็จะปัญหาที่ทับถมเอาไว้ก็จะได้รับการแก้ไขเดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยเองอะเนาะอย่าอยู่คนเดียว อย่าอยู่คนเดียวเนาะ ไปหาคนคุยไปหาที่ปรึกษาแล้วก็จะมีทางออกเองนะคะ เดอะมูนนี่คือพลังงานที่เหมือนแบบ เอ่อวิตกกังวล หงอยเหงาเหมือนสภาวะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอันนี้มันคือคือ ที่ถามให้ไปว่า ทำไมถึงวิตกกังวลก็คือออกมาแบบเป็นเรื่องงานงานมันมาหลายทิศหลายทางหลายอย่างที่ทำให้คุณแบบ อาจจะหนักเหนื่อย ทำงานเยอะๆอะดีนะก็ได้เงินเยอะตามไปด้วยแต่ก็ให้ระวังสุขภาพสุขภาพก็สุขภาพกายไม่เท่าไหร่นะ ก็คือสุขภาพใจนี่แหละสุขภาพใจที่ไม่ยอมละไม่ยอมวางนี่แหละเออมันเป็นความคิดหนักค้างคาใจนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะก็มีความโชคดีนะโชคดีจะมีคนติดต่อมา เอ่อต่างถิ่นต่างแดนอาจจะเป็นเรื่องงานเนาะเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องงานที่ติดต่อไว้กับต่างชาติหรือว่า ทำวีซ่าทำอะไรไว้จะเดินทางไปเรียนไปทำงานเนาะ เป็นปัญหาค้างคาใจนี่หรือเปล่าเรื่องงานเรื่องการแต่ยังไงสิ่งที่คุณคาดคิดไว้สิ่งที่คุณหวังไว้อะก็จะเป็นผลบรรลุผลด้วยดีด้วยพลังงานของ เจ็ดเหรียญเนาะเจ็ดเหรียญนี่ก็คือ เป็นพลังงานที่เรารอคอยอ่ะที่เราที่รอคอยมาน่ะมันจะเป็นผล อืม ที่ผ่านมาน่ะ เหมือนกับว่าเราคิดไปเองมันไม่มีอะไรมากมายเลย เป็นการคิดเองคิดหนักทั้งนั้นเลยปัญหาทุกอย่างนะมันจะมีทางแก้มีทางไปของมันอยู่แล้วเนาะ จะมีความโชคดีอะไรอีกนะขอให้ไพ่ยืนยันด้วยเถอะนะจ๊ะอีกสักใบเนาะ โอ้ คุณมีทางเลือกคุณมีตัวเลือกมากมาย เลือกตามเซนส์ตามสัญชาตญาณของเราไปเลย แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะถูกแก้ไขลุล่วงไปด้วยดีวันนี้ยังแก้ไขไม่ได้ วันหน้ามันก็ได้เองแก้ไขยังไม่ได้เราก็ ดูไปก่อนดูปัญหาไปก่อน แล้วเราจะรู้ว่าปัญหาคืออะไรแล้วเราจะเลือกถูกคิดถูกทางไปเองแล้วก็จะแก้ไขได้เองในที่สุดนะคะ